ร้ายนัก ร้ายนักรักนี้ ร้ายนัก ร้ายนักรักนี้ ร้ายนัก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะคุณผู้ชมพบกับรายการเขาเรียกว่าไม่ใช่รายการสิ YouTube Channel ใหม่ค่ะร้ายนักรักเพลงนี้นะคะเป็น YouTube ใหม่ล่าสุดเลยนะคะที่จะนำเสนอเรื่องราวของบุคคลที่เขาเรียกว่าเป็นศิลปินเพลงอมตะค่ะที่เราจะได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบทเพลงที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าหูมีแบบนี้ด้วยเหรอแล้วก็เรื่องราววิถีชีวิตนะคะเรื่องราวต่างๆที่เป็นองค์ประกอบทั้งหมดเลยนะคะที่จะได้รับความสนุกสนานนะคะแล้วก็สำหรับซีซั่นเนี่ยนะคะเราก็แบ่งเป็น EP หลายๆ EP เลยซีซั่นแรกเนี่ยนะคะเราจะพบกับนักร้องเสียงระทมค่ะซึ่งแน่นอนทุกคนคิดละ มีเพลงดังๆอะไรบ้างน้อช่างไร้เหลือเคยได้ยินไหมคะกุหลาบเวียงพิงแม่พิมพ์ของชาติร้ายนักรักนี้แล้วก็อุทยานดอกไม้มากมายเลยนะคะคิดแน่นอนเลยว่าคนที่เป็นอยู่ในเรียกว่าคอเพลงเก่าเนี่ยจะต้องรู้จักแน่นอนเลยนะคะวันนี้ค่ะเราก็มีการสัมภาษณ์นะคะหลายๆ EP เลยนะคะที่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจว่าเอ๊ะทำไมสมัยก่อนเนี่ยวิทยุมายังไงนะละครเพลงมากันยังไงนะวิธีการบันทึกแผ่นเสียงเนี่ยทำไมต้องไปทำถึงประเทศอินเดียอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นติดตามชมกันให้ได้นะคะสำหรับช่อง YouTube ใหม่นี้นะคะ YouTube ร้ายนักรักเพลงนี้ค่ะเอาละค่ะเราจะเข้าในการสัมภาษณ์นะคะซีซั่นแรกนะคะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะคุณแม่วงจันทร์ไพโรจน์ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวมอบไมโครโฟน
ไอ้ตัวเนี้ยคะ
ร้ายนัก รักเพลงนี้ให้เลยค่ะเรารายการนี้ค่ะเป็น YouTube Channel ใหม่เลยช่องใหม่แล้วก็คุณแม่นี่เป็นเหมือนประเดิมเริ่มแรกเลยนะคะสำหรับ
ค่ะลูก ค่ะ
เทปแรกเลย
ประเดิมแล้วดังเลยใช่ไหม
ดังเลยค่ะดังเลยนะคะต้องชมติดตามชมเพราะว่า EP แรกที่เราจะคุยกันในวันนี้คือเรื่องของสงครามโลกครั้งที่ 2ค่ะแม่สงครามโลกครั้งที่2เป็นยังไงเราเกิดไม่ทันนะคะแต่ว่าในสมัยของคุณแม่คุณแม่เกิดทัน
สงครามโลก ตอนสมัยสงครามนะแม่อายุ9 ขวบ10 ขวบตอนนั้นนะต้องหนีสงครามพอก่อนที่จะมีสงครามเนี่ยลูกคือตอนกลางวันน่ะจะมี
ค่ะ
ใบปลิวมาทิ้งอ่ะ
ใบปลิวอะไรอะคะแม่
ใบปลิวที่เขาจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวระวังนะว่าเดี๋ยวเครื่องบินจะต้องมาคืนนี้นะอะไรนะ
อ๋อเขาจะมีมาบอกเราล่วงหน้าเหรอคะ
แล้ว เอามาบอก คือว่า
อ๋อ
ค่ะนะส่วนมากจะมีกันนะแล้วก็จะเสียงหวอนะเสียงหวอสมัยแม่เด็กๆนะเป็นเสียงที่พอเวลาหวอขึ้นมาเนี่ย
คล้ายๆมันจะเสียงหวอนี่มันจะคล้ายๆกับที่เป็นรถพยาบาลอะไรเปล่าคะแม่
ใส่ไซเรน มันดังกันนี่มากลูกมันดังก้องไปทั้งประเทศไทยเลยได้ยินอะไรอย่างนั้นเลยแล้วมันดังแบบชนิดที่จับขั้วหัวใจแล้วแม่เป็นเด็กพอเสียงนี้มาปั๊บมันเหมือนว่าอุ้ยเราต้องรีบลงหลุมหลบภัยแล้วนะต้องหนีนะต้องหลบภัยเร็ว
ดังใช่ไหมคะ อืม เออหนู ตอนนั้นหนูเคยดูพวกภาพยนตร์พวกโกโบริอะไรต่างๆเนี่ยเขามีหลุมหลบภัยลงไปข้างล่าง่แบบนั้นในสมัยก่อนแม่ก็เป็นใช่ไหมคะ
ๆค่ะค่ะ ใช ใช่ แบบนั้นเลยลูกแบบนั้นเลยแล้วหลุมหลบภัยก็ไม่ใช่เหมือนกันหมดทุกคนใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
บ้านไหนที่ว่าเขาร่ำรวยหน่อยก็ทำใหญ่หน่อยแล้วก็เวลาที่หลบภัยก็ลงเข้าไปหลบอยู่ในนั้นน่ะคือชีวิตของแม่เนี่ยพอตอนเรียกว่าอย่างกับวันเนี้ย
อืม อืม อืม
ข้างขึ้น
ค่ะ
อุ้ยวันนี้เครื่องบินต้องมาแน่แล้ว
อืม
หวอต้องมีแล้ววันเนี้ยตอนเย็นก็จะเข้าไปกวาดหลุมหลบภัยอ่ะไปเช็ดไปถูไว้
ค่ะ
พอไปเดี๋ยวมาตอนไหนก็จะได้เข้าไปได้ ค่ะ
อืมค่ะ
พี่ๆน้องๆรวมกันอยู่ในหมู่บ้านก็จะมาเข้าหลุมหลบภัยหลุมเดียวกัน
ค่ะ
คุณพ่อเสียชีวิตกับ สงครามโลกครั้งที่สองนี่
อ๋อค่ะ
ค่ะ ก่อนสงครามจะเลิกได้9 วัน
อ๋อ จุดเริ่มต้นของวงจันทร์ไพโรจน์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะเริ่มจากที่ตรงสงครามโลกครั้งที่สองนี่แหละค่ะ
ค่ะ ใช่สิลูก
เกิดมาโอ้โห9 ขวบเนี่ยเริ่มเป็นแบบ
ค่ะ
เริ่มนักร้องยังไงบ้างคะคุณแม่
พ้นอีกประมาณสัก ปีกว่าๆ
อืม
ค่ะก็
ค่ะ
พระท่านจอมพลป.พิบูลสงครามท่านก็เห็นว่าคนไทยเราเศร้าโศกเสียใจกันนะคะ
ใช่เพราะญาติพี่น้องเสียชีวิตใช่ไหมคะค่ะ
มัวแต่ค่ะบ้าน เรือนพังหมดนะคะลูกนะคะก็ซ่อมแซมกันอะไรกันอาหารการกินก็
อืมค่ะ อืม
ไม่ค่อยพร้อมไม่ค่อยอะไรก็เลยให้ประชาชนที่เศร้ากันมากๆเนี่ย
อืม
มีอะไรทำให้มันสนุกสนานขึ้นดีไหม
อื
ก็เลยถึงมาคิดว่าให้รำวงกันดีไหม
ม อืม
หมู่บ้านเนี้ยหมู่บ้านใครก็หมู่บ้านมันก็ลงมารวมกันมาคุยกันตอนกลางวันช่วยกันซ่อมแซมบ้านอะไรอะไรกลางคืนก็มานั่งทานข้าวกันแล้วก็รำวงกันอะไรในลักษณะแบบนั้น
อื ม ค่ะ
เนี่ยค่ะ
คือมีนโยบายเหมือนกับว่าอยากให้ประชาชนมีความสุขด้วยเสียงเพลงได้เต้นได้รำได้ฟ้อนอะไรกันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแม่
ตอนเนี้ย ค่ะ มีความสุขใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะลูกใช่ค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยเป็นที่มาของว่าจะต้องมีเพลงแล้ว
อืม อ๋อค่ะ
ใช่ไหมคะจากเพลงรำวงเนี่ยค่อยๆก่อขึ้นมาก่อนเลยตอนนี้ก็จะทั่วประเทศไทยก็จะมีเป็นจุดๆแล้วก็จะมีคณะรำวงเพิ่มขึ้นหลายๆคณะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
เดี๋ยวถามแม่ค่ะหนูได้ยินแต่ว่าเพลงรำวงเนี่ยมันเหมือนกับว่างามแสงเดือนมาเยือนสองล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแม่
ค่ะนี่ของกรมศิลป์เขาอะลูกทีนี้ของ
อันนี้ในสมัยใหม่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะนี่ตอนหลังแล้วค่ะตอนเก่าเลยทีเดียวชาวบ้านแต่งกันเอง
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
เขียนกันเองใครอยากจะร้องอะไรก็เขียนเนื้อเองพูดเองฉันอยู่ซอยกิ่งเพชรฉันก็เขียนเกี่ยวกับซอยกิ่งเพชรใครอยู่พญาไทก็เขียนเกี่ยวกับพญาไทใครอยู่หัวลำโพงก็เขียนเรื่องหัวลำโพงเครื่องบินทิ้งตรงหัวลำโพงอะไรแบบนั้นไงลูก
อ๋อ อืม อื มค่ะ อืมค่ะ
นึกเองเขียนกันเอง
อ้าวแล้วแม่ก็ได้มีโอกาสใช่ไหมคะตอนนั้น
ค่ะ แม่ยังเขียนอะไรไม่เป็นแต่
อืม
มีคุณตาลกิ่งเพชรเป็นหัวหน้าวง
คุณตาลกิ่งเพชรนี่เป็นใครคะแม่
คุณตาลกิ่งเป็นนักร้อง
ค่ะอ๋อ
ของประเทศไทยนะลูกนะเป็นนักร้องร้องเพลงรำวงเนี่ยเก่งมากแกก็เลยเขียนเพลงให้แม่ร้อง
อ๋อค่ะ ค่ะ
ให้แม่ร้องแม่มาจากเพลงรำวงก่อนก็เพลงสวนลุมพินี
เพลงอะไรคะแม่ เพลงรำวงสมัยก่อนเป็นยังไง
คือสมัยก่อนเนี่ยลูกสวนลุมพินีกับเขาดินบรรณาเนี่ยโอ้โห เด็กทุกคนอยากไปเที่ยวได้ไปเขาดินวันนี้มีความสุขที่สุดแหมชีวิตฉันได้มาเที่ยวเขาดิน
อืม อืม
วันนี้ฉันได้ไปสวนลุมพินีวันนี้มีความสุขที่สุดเพราะฉันได้มาเที่ยวสวนลุมพินี
อืมค่ะ
เพลงนี้ก็พี่ตาลก็เขียนไว้ว่า โอ้สวนลุมพินี น้องกับพี่เคยไป สัญญาฝากรักกันไว้ ต่อไปจะไม่ลืมเลือนจากกันไปหนึ่งวันเหมือนเราจากกันไปหนึ่งแรมเดือนลมหนาวพลาวขยือนคิดถึงเพื่อนที่ในสวนลุมสวนลุมเป็นหลุมหล่อรักหัวอกจะหักไปทั้งสาวและหนุ่ม วันไหนไม่ได้ไปสวนลุมหัวอกฉันกลุ้มสวนลุมรอคอ
โอ้โห
ย
เก่งมากค่ะแม่ แล้วก็ถามคุณแม่นิดนึง
ค่ะ
การรำวงในสมัยก่อนกับสมัยเนี้ยมันท่ารำนี่มันแบบว่าเปลี่ยนกันไหมคะต่างกันไหมคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ คือก็ไม่ต่างกันมากค่ะคือท่ารำของกรมศิลป์เขาก็เป็นแบบของเขาเลยใช่ไหมคะว่า
ค่ะ ค่ะ
มีสอดสร้อยมาลามีชักแป้งผัดหน้าอะไรแต่นี่เรารำตามเนื้อเพลงกัน
อืม อ๋อรำตามเนื้อเพลงเป็นยังไงคะ
เพลงเนี่ยเขาให้ไปยังไงก็เงี้ยโอ้สวนลุมพินีแล้วก็หมายความถึงว่าตรงนู้นไง <laughs> สวนลุมพินีสวนลุมพินีฮะ
อ๋อก็ชี้ไปที่สวนลุมพินีอ่า
น้องกับพี่เคยไปนะ
อืม น้องกับพี่สัญญากันไว้
สัญญา ฝากรักกันไว้ต่อไปจะไม่ลืมเลือนอะไรแล้ว
อ๋อ อ๋อหนูเข้าใจละเป็นไปตามเนื้อเพลงเลย
จะไม่เข้าใจอ่ะ ตามเนื้อเพลงแล้วก็แอคท่าแอคทางแล้วก็นัดกันก็รำวงเนี่ยก็จะมีเอากระถางต้นไม้ตัดต้นกล้วยมาบ้างอะไรบ้างมาวางตรงกลางแล้วก็รำกันรำกัน
อืม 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 ก็ถือว่าเป็นช่วงของยุครำวงเฟื่องฟูนะคะในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเป็นเพลงรำวงขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะเพลงดังตอนนั้นก็คือเขาดินวนากับสวนลุมพินีของแม่นี่แหละที่ร้องนี่แหละ
อืม ซึ่งแม่ร้องเลยใช่ไหมคะคนก็ร้องกันทั่วประเทศเลย
แล้วร้องนี่ไม่ได้ที่ว่าดังนี่ไม่ได้บันทึกเป็นเสียงนะคะยัง
ค่
คือคณะนี้คนจะมาฟังต้องมาฟังสองเพลงนี้เพราะสองเพลงนี้เขาแต่งดี
อ๋อ สมัยก่อนเพลงลำ
ค่ะ
คณะเพลงรำวงเยอะไหมคะแม่ในสมัยก่อน
ก็จะ สมัยแม่เด็กๆเขาเยอะลูกเยอะค่ะมีบางกอกน้อยนะคะรำวงบางกอกน้อย
ค่ะ
รำวงบ้านบาท
อืม
แล้วที่คู่แข่งกันที่สุดก็คือบ้านบาทหัวลำโพงแล้วก็ซอยกิ่งเพชร
ของแม่ซอยกิ่งเพชรอืม
ก็คือซอยกิ่งเพชรนี่ก็มีคุณตาลกิ่งเพชรนะฮะแล้วก็มีโห
ค่ะ
คนลำนี่นะ สวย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 ทั้งนั้นแล้ว
อ๋อค่ะ
ก็แม่ร้องด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วมีนักร้องอีกสองสามคนที่แม่ก็จำได้
ซึ่งตอนนั้นแม่อายุเท่าไหร่นะคะตอนที่ร้องป้า
ตอนนั้น11ขวบแล้ว
11 ขวบอ๋อ 11ขวบ
11 ขวบแล้วค่ะ11ขวบแล้วก็ของที่หัวลำโพงก็มีคุณวิเชียรผู้โชติ
ค่ะ อืมค่ะ
คุณประชุมพุ่มสิริ
อ๋อ
นักร้องดังทั้งนั้น
หนูไม่ รู้จักสักคนเลย
แข่งขันกัน
<laughs> ค่ะ
บางทีมีป้าโจ้เพ็ญศรีพุ่มชูศรีมาช่วยด้วย
อ๋อ
<laughs> ค่ะค่ะลูก
หนูได้ยินมาว่าแม่เนี่ย ก่อนที่เหมือนกับตอนที่แม่เกิดอะค่ะ
ค่ะ
ตอนที่แม่เกิดอะแม่ร้องเสียงดังมากว่ายังไงคะ
ตอนที่แม่จะเกิดเนี่ยคุณแม่เจ็บท้อง
ค่ะ
นะคะแม่มีพี่น้อง4คนด้วยกันแม่เป็นคนที่3
ค่ะ
นะคะ <coughs> วันที่คุณแม่เจ็บท้องน่ะก็เป็นวันที่เดือนหงายมากเลยแล้วที่บ้านก็บ้านคุณทวดคุณยายก็จะมีนกชาน
อืม อืม
ก็เตรียมต้มน้ำที่ว่าจะอาบน้ำแม่เพื่อเผื่อแม่คลอดออกมา
ถ้าคลอดออกมาค่ะ
ก็เดือนเต็มใช่
สมัยก่อนนี่เป็นหมอตำแยใช่ไหมคะ
<coughs> เป็นนกชานะหมอตำแยอะลูกแล้วก็พี่ๆน้องๆก็จะช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ อืม
ก็กำลังต้มน้ำเดือนก็เต็ม
พระจันทร์เต็มดวงอืม
เดือนหงายมากค่ะ ก็เสียงแม่คงคลอดออกมาแล้วก็ร้องอ่ะแล้วน้าสาวนั่งอยู่ข้างหน้าบอกโอ้โหเสียงดัง
เสียงดังมากเออ
<laughs> เสียงดังเสียงดีเหลือเกินผู้หญิงและผู้ชายก็ตะโกนถามกันบอกผู้หญิงแม่ไม่น่าเสียงดีเหลือเกินเสียงดังนี่เป็นคำพูด
อ๋อแสดงว่าเหมือนกับแบบโอ้โห เขาเรียกว่าถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือ
ค่ะ
born to be มาเป็นนักร้องจริงๆนะคะตั้งแต่เกิดออกมาก็โอ้โหเสียงดังมาก
เสียงดังแล้วบอกแล้วดูสิพระจันทร์เต็มดวงเลย
อืมค่ะ
ผู้หญิงชื่อดวงจันทร์เลย
อ๋อก็เลยเป็นที่มาว่า
ค่ะ ดวงจันทร์
พอแม่เกิดมานี่คือดวงจันทร์จริงๆไม่ได้ชื่อวงจันทร์ตอนแรกนะคะเป็นดวงจันทร์ไพโรจน์อ๋อแล้วนี่ก็เป็นเปลี่ยนมาเป็นวงจันทร์ทีหลัง
เต็มดวง ค่ะไม่ใช่ค่ะ ดวงจันทร์เลย ดวงจันทร์ ค่ะเพราะพระจันทร์เต็มดวง แล้วก็เลยให้ชื่อดวงจันทร์มาตั้งแต่ตอนอาบน้ำร้อนน่ะนะ
อ๋อ มีแววเขาเรียกมีแววตั้งแต
อาบน้ำร้อน
่
ค่ะ
เกิดนะคะจะเป็นแบบมีเสียงแบบเสียงดังเสียงดีเป็นนักร้องมาเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะนั่นแหละ
อืม
ที่มาของดวงจันทร์ดวงจันทร์ก็ตอนที่คุณพ่อเสียแล้วก็คุณแม่ก็เสียใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็อยู่กับคุณยายแล้วก็ตอนนี้น้าสาวคนที่ต้มน้ำให้อาบเนี่ย
ทำไมคะ
ที่ต้มน้ำตอนคลอดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็พอคุณพ่อเสียคุณพ่อเสียตอนสงครามนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะเอาหลานไปอยู่เพราะว่า
อืม
คุณน้าไม่มีลูกผู้หญิง ก็เลยเอาแม่เนี่ยไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
อืมก็เลยเอาแม่ไป ก็เลยเปลี่ยนชื่ออืม
ก็เลยเปลี่ยนชื่อเพราะคุณพ่อสามีของคุณน้าชื่อสมวง ก็เลยอยากให้มีอะไรเกี่ยวกันกับน้าคุณน้าผู้ชายให้เป็นวงจันทร์
อ๋อ วง ใช่ไหมคะ
อยากเลี้ยงเป็นลูกให้เป็นวงจันทร์
นี่ก็เป็น
เป็นวงจันทร์
ประวัติของคุณแม่ตอนช่วงเริ่มต้น
ค่ะ
นะคะ
ค่ะค่ะลูกค่ะ
ดีแล้วค่ะแล้วก็จากนั้นก็พออย่างที่บอกนะคะพอ9ขวบใช่ไหมคะ9 ขวบ11ขวบก็เริ่มเข้าสู่วงการ
ค่ะ ค่ะ
นะคะนักร้องตรงหลังสงครามโลกครั้งที่2
ก็คือการเข้าสู่วงการนะลูกก็คือ
ค่ะ
จากที่ว่าจำอวดตลกทั้งหลายเนี่ยเมื่อก่อนเรียกจำอวดนะลูกนะไม่เรียกตลก
อ๋อที่แบบว่าพวกตลกต่างๆเนี่ย
ตลกเมื่อก่อนเรียกจำอวด
จำอวดอ๋อ
จำอวด ก็มาเล่นที่บ้านมานางคศิลาก็จะมีน้าจำรูนหนวดจิ๋มน้าสหัสบุญหลงน้าดอกดินกัญญามานน้าต๊อก
อืม อื
นะอีกหลายท่าน
ม
<coughs> มาเล่นที่บ้านมานางคศิลาตอนนี้ก็แม่ก็ไปดูคุณทวดก็พาไปดูน้าก็ไปดูกันอย่างเงี้ย
อืม
ไปดูกันแล้วแม่น่ะ ร้องเพลงตอนรำวงแล้วใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ก็จะร้องอยู่เรื่อยๆเลยแต่อะไรเงี้ย
อืม
ก็ตอนนั้นมีเพลง
อ๋อค่ะ
8 นาฬิกาเนี่ย
อ๋อค่ะ
ได้เวลาชักธงเราจะต้องยืนตรงเคารพธงชาติไทยเคารพธงชาติไทยนี่บ้านแม่ก็อยู่ตรงกันข้ามกับวังอัศวิน
อืมเพลงนี้ ค่ะ ค่ะ
แม่ก็ได้รู้จักน้าจำรูน
อ๋อรู้จัก
น้าลอตต๊อกอยู่
ที่เรียกว่าจำอวด
ค่ะ
ตลกนั่นตลกนะคะ
เพราะสมัยก่อนแม่วิ่งเข้าวิ่งออกในวังอัศวินนะ
อ๋อค่ะ
ก็เห็นนานานี่เป็นประจำพอน้าเข้าไปก็พอเขาขึ้นไปเล่นเราก็เดินเข้าไปหาเนี่ย
ค่ะ อืม
คือเราเป็นคนรู้จักไงดูโก้กับคนอื่นเขานั่งดูเฉยๆแล้วก็ไปบอกน้าจำรูนน้าหนูจะร้องเพลงน้าบอกว่าแล้วจะร้องเพลงอะไร
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม อืม
หนูจะร้อง8 นาฬิกา
อ๋อ
น้าต๊อกก็บอกจูงจับแขนเนี่ยขึ้นไปค่ะ
อืม
แล้วแม่ก็ขึ้นไปร้อง8 นาฬิกา
อ๋อนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะเพลง8 นาฬิกาที่คุณแม่วงจันทร์นะคะได้เริ่มเข้าสู่วงการนักร้อง
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะแต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป เราจะต้องอดใจไว้นะคะเรายังมีเรื่องราวสัมภาษณ์อีกมากมายนะคะ EP ต่อๆไปเนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องราวที่มันน่าสนใจแล้วก็ว้าวแบบโอ้ยเกิดมาไม่เคยได้ยินหรือไม่เคยได้รู้มาก่อนเลยนะคะเรื่องราวของแม่นะคะก็ เราจะพูดกันต่อๆไปต่อเนื่องกันไปทุกๆ EP นะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเมื่อรับชมแล้วช่วยกด subscribe ด้วยนะคะเพราะว่าจะได้ติดตามค่ะติดตามรายการของเรานะคะเรามีเด็ดๆแล้วก็มีข้อมูลเด็ดๆแล้วก็น่าสนใจมากๆมาฝากกันทุก EP เลยนะคะวันนี้กล้วยกับคุณแม่วงจันทร์ไพโรจน์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ร้ายนัก